สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ วันนี้นกจะมาเปิดไพ่ดูดวงนะคะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2563 นี้นะคะว่า พลังงานของคุณเป็นยังไงบ้าง สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ สภาวะอารมณ์ของคุณนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะ ชาวราศีสิงห์นะคะ แล้วก็ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งลัคนาและราศีค่ะ แล้วก็ อย่างที่บอกนะคะ เป็นการดูแบบโดยรวมนะคะ เพราะฉะนั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ขอดูค่ะ ชาวราศีสิงห์ ขอดูพลังงานของคุณในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ 3 เหรียญค่ะ The Tower ค่ะ The High Priestess ค่ะ 10 ถ้วยค่ะ 5 ดาบ โอเค พลังงานของคุณเหมือนคุณจะได้รับการติดต่อสื่อสารจากใครสักคน นะคะ อาจจะเป็นคนที่มีปัญหากับคุณไป นะ หรือคนที่คุณรู้สึกว่าคุณยังโกรธเขาอยู่เลยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ เดี๋ยวก็ดีกับคุณ เดี๋ยวก็ร้ายกับคุณนะ The High Priestess ความสัมพันธ์ลับๆก็ได้ ความสัมพันธ์ที่ ไม่แน่ไม่นอนนะ คนที่มีปัญหากับคุณแน่นอนแหละ 5 ดาบขึ้นมาเนี่ย มีการทะเลาะ มีอีโก้ มีการหันหลังให้กันไปนะ คนคนนี้เขาอาจจะติดต่อคุณมาในช่วงเดือนนี้นะ หรือคุณอาจจะรู้สึกอยากจะติดต่อ สื่อสารกับเขาก็ได้นะคะ10 ถ้วยในบางท่านมีความเป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ ยังมีความคิดถึงกันอยู่นั่นเองนะ ขอดูว่าสิ่งที่คุณเจอค่ะ ชาวราศีสิงห์คุณเจออะไรมาคะ คุณเจออะไรมา The Hermit นะ คุณอาจจะ คุยหรือเจอกับชาวราศีกันมาก็ได้นะคะ คุณอาจจะเจอกับความสัมพันธ์ที่ อยู่ก็เงียบนิ่งกันไปอะค่ะ มันความสัมพันธ์ที่มันพัฒนาต่อไม่ได้อะนะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ 1 ไม้ มีการให้โอกาสกัน แล้วในความสัมพันธ์ มีการวนเวียนกลับมาในความสัมพันธ์แล้ว การให้โอกาสกันก็แล้ว แต่ความสัมพันธ์มันเหมือนพัฒนาต่อไม่ได้นะคะ The Hermit มันนิ่งซะเหลือเกินนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวเขาค่ะ ตัวเขาค่ะ ตัวเขาของคุณนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างคะตอนนี้ ควีนถือเหรียญค่ะ The Star The Lover Temperance ค่ะ เด็กถือเหรียญนะ คุณอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้ หรือว่าเป็นชาวราศีกุม ชาว ราศีธนู ชาวราศีเมถุน ชาวธาตุดินนะคะ ใครก็ได้นะคะ นกอ่านตามหน้าไพ่นะ ทีนี้ถามว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้เขาก็มีเรื่องอะไรบางอย่างที่อยู่ในใจเขา ซึ่งเขายังไม่ได้ปล่อยได้วางนะคะ เขายังก็ถือไว้อยู่ นะ ก็อยู่ในช่วงของการเยียวยาตัวเองนะคะ ในตอนนี้ เขาก็มีการอยากติดต่อสื่อสารกับใครบางคนนะคะ ใครสักคนหนึ่งที่มีการห่างกันไปแล้วนะคะ นะ มีการห่างกัน มีการโต้เถียงกันไป เขาอยากติดต่อสื่อสารนะคะ หรืออาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่เขายังตัดไม่ได้ แล้วก็ เป็นช้อย เป็นตัวเลือกของเขาอะนะ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นช้อย เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักข้างเดียว หรือ ความสัมพันธ์ที่แบบว่า รักซ้อนก็ได้นะคะ เขายังอยากติดต่อสื่อสารอยู่นะคะ คนคนนี้นะ เดี๋ยวขอดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ชาวราศีสิงห์ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ สามถ้วยค่ะ คิงถือถ้วยนะ คนคนนี้นะ เจ็ดถ้วย คือคนคนนี้ถ้าเขาไม่เป็นม่ายไม่เป็นนักรัก เป็นม่ายหรือไม่เป็นม่ายก็ได้ หรือมีครอบครัวแล้วก็ได้ คนคนนี้นะ ถ้าไม่ได้เป็นม่ายหรือมีครอบครัวเขาอาจจะเป็นนักรักเลยนะ ตัวพ่อเลยนะคะเนี่ย คุณผู้หญิงก็เป็นนักรักตัวแม่เลยนะคะ แล้วก็ ถามว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ เขาเหมือนยังอยากจะพูดคุยกับคุณ อยากเจอคุณนะคะ อยากถ้ามีปัญหากันอยากปรับความเข้าใจ อยากให้หันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ เขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ แต่ เจ็ดถ้วยก็ขึ้นมาขอดูค่ะ เจ็ดถ้วยเป็น10เหรียญ มีความคิดถึงค่ะ แต่แบบ คิดถึงแบบว่า คงไม่ได้คิดถึงเราคนเดียวอะนะ ก็คือยังคง เหมือนมองว่าเราเป็นช้อยอยู่นี่ไงนะ The Lover ขึ้นมาใบเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มาเป็น7ถ้วยอีก เขาก็ยังรู้สึกว่าเราเป็นหนึ่งในช้อยของเขาอยู่ดีนะคะ การที่เขาคิดถึงเรานะ ขอดูว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ ชาวราศีสิงห์ คุณรู้สึกยังไงกับเขา 6ดาบนะคะ 9ถ้วยค่ะ คือคุณก็อยากพูดอยากคุยแหละนะ อยากเคลียร์ปัญหาที่มันค้างคาใจนะคะ เพราะว่าคุณน่าจะเป็นฝ่ายที่ เดินหันหลังให้กับเขามานะ ขอดู9ถ้วยค่ะ จริงๆถามว่าคุณ ก็เป็นคนมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูงนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์คุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเองแต่ถามว่า คุณคิดยังไงรู้สึกยังไงกับเขายังคิดถึงนะคะยังคงมีเรื่องราวของเขาเก็บไว้ในใจอยู่แต่ถามว่า คุณจะทำอะไรไหมคุณก็ไม่ทำอะไรคุณก็อยู่เฉยๆในพื้นที่ของคุณนะคะมีแต่ความคิดถึงนะ6ถ้วย นะคะอดีตวันๆเก่าๆที่เคยมีร่วมกันหรือว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นรักต่างวัยนะคะ ทีนี้มาดูค่ะว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนนี้ค่ะ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะ3ไม้คิงถือดาบค่ะ4ไม้ค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในช่วง เดือนนี้ คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ตัดสินใจนะคะอย่างเป็นเหตุเป็นผลว่า คุณจะหันหลังให้กับเรื่องราวบางอย่างเพื่อเดินไปข้างหน้า มองไปที่อนาคตนะคะ หรือ คุณจะเลือกความมั่นคงเลือกความสุขที่คุณรู้สึกว่าโอเค มันเป็นครอบครัวมันมั่นคงอย่างเงี้ยคือต้องมีเรื่องให้คุณตัดสินใจแน่นอนนะคะ สิ่งหนึ่งเลยนะคะคือคุณอาจจะ เลือก ไปข้างหน้า มองไปข้างหน้า นะคะ เดินหน้าเลยหรือคุณจะอยู่ตรงนี้ตรงที่คุณรู้สึกว่าก็ดีนะมีความสุขดี ก็ได้ นะคะมีเรื่องให้คุณต้องคิดและตัดสินใจค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณค่ะชาวราศีสิงห์ ความสัมพันธ์ของคุณ4ถ้วยค่ะ ไนท์ถือดาบนะ6ไม้คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมคุยกับใครก็ได้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้มองแล้วนะคะสี่ถ้วยเนี่ย คุณรู้สึกไม่ต้องการอะไรจากใครทั้งนั้นนะคะคุณไม่โอเค สภาวะอารมณ์คุณคือคุณจะไปข้างหน้าแล้วค่ะคุณพร้อมที่จะเดินหน้า เพื่อหาความสำเร็จให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ4ถ้วยถ้ามีใครกลับมาขอคืนดีคุณมาขอโอกาสจากคุณเหมือนคุณจะยังไม่พร้อมที่จะคุยอ่ะ หรือคุณอาจจะไม่รับเลยนะคะคุณจะเดินหน้านะคะ คุณมีเป้าหมายของคุณแล้วนะ เดี๋ยวขอดูไนท์ถือดาบสักใบหนึ่งคืออะไรคะเปิดเพิ่มค่ะ ใช่ ต้องระวังในเรื่องของการปะทะด้วยนะ เหมือนบางครั้งคุณอาจจะยังหัวร้อนกับใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณเสียใจ เสียความรู้สึกอยู่ นะคะ แต่คุณก็ไม่อยากจะอะไรกับเขาแล้วนะคะ คุณโฟกัสในเรื่องของการประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณมากกว่านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ ชาวราศีสิงห์ เรามาดูคนโสดกันค่ะ คนโสด3ใบค่ะ คิงถือไม้นะ 9เหรียญค่ะ 9ไม้ คนโสดเหมือนคุณยัง อยากอยู่เฉยๆ นิ่งๆ อยู่นะคะ รอดูสถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่ คุณมีกำแพงให้กับตัวเองนะคะ ถ้าคุณ ในบางท่านอาจจะไม่ได้รอดูจับตามองใครก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการที่คุณโฟกัสเรื่องงานมากกว่าคนโสดนะคะ แล้วก็คุณก็9เหรียญคุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเก่ง คุณ strong profile ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ คุณมีครบเครื่องนะคะ ยกเว้น คนรักขาดความรักที่ดีแค่นั้นเองนะคะ ถามว่าโอเคไหมอยู่ได้ไหมอยู่ได้ แต่อาจจะรู้สึกเหงาไปบ้างนะคะ คุณกำแพงค่อนข้างสูงนะคะ คนโสดนะ 9ไม้นะ กับสิ่งที่คุณเคยเจอ คุณทำให้คุณระแวงและมีกำแพงให้กับใครที่เข้ามานะคะ ขอดูการงานค่ะ การงานจาก Emperor นะคะ ก็โอเคนะคะ สำหรับ บางท่านนะคะทำธุรกิจก็ จะมีความมั่นคงขึ้นนะคะ ในบางท่านเป็น ก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าของกิจการนะคะ ได้เลื่อนได้เป็นเจ้าของกิจการนะคะ มีหน้าที่มีอำนาจมากขึ้น มีหน้าที่ที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ ขอดูการเงินค่ะ การเงิน8ดาบ การเงินคุณอาจจะมีปัญหานะในช่วงนี้8ดาบขึ้นมามีปัญหา มีเรื่องเครียดเรื่องของการเงินนะคะ ต้องระวังในเรื่องของการเซ็นสัญญาเอกสารในเรื่องของการ ทำสัญญาการโกงระวังนะคะ โดนโกงหรือว่าเอาเงินไปลงทุนก็ต้องดูดีๆนะคะ ขอดูในเรื่องของสุขภาพค่ะ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ เป็น The Hierophant นะ สุขภาพแข็งแรงดีนะคะ ก็มีความสุขดีเนาะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ ชาวราศีสิงห์นะคะ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ขอบคุณที่ ทุกคอมเมนต์เลยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับนกนะคะ ขอบคุณที่ยังติดตาม ช่องนี้อยู่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ